สวัสดีค่ะพบกับที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะเราออกอากาศจากศูนย์ข่าวเฉพาะกิจ ThaiPBS จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมคะได้จังหวะนะคะเมื่อสถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปบ้างกรณีร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษวันนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในเรื่องนี้และได้เขียนข้อความผ่านเว็บไซต์ Facebook ด้วยนะคะยืนยันว่าร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนี้ไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะนำพี่ชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับประเทศไทยโดยไม่มีความผิดค่ะ นายกรัฐมนตรีเปิดเผยกรณีการเสนอพระราชกฤษฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่าการดำเนินการเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่พิจารณาโดยยึดหลักกฎหมายและผลประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยไม่มีเจตนาในการเอื้อประโยชน์ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพี่ชายเดินทางกลับประเทศรวมถึงย้ำว่ากรณีที่ไม่เข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่มีการพิจารณาเรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ต้องการรับผิดชอบกับมติของคณะรัฐมนตรี
ยังไงก็ตามดิฉันก็ต้องมาตอบคำถามกับพี่น้องประชาชนกับสื่อมวลชนอยู่แล้ว อยู่ตรงไหนก็ต้องตอบคำถามนะคะ แล้ววันนั้นเองก็จากการปฏิบัติงานก็หลายๆท่านก็คงทราบว่าการกลับในช่วงกลางคืนก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายนะคะ มันก็มืดก็เลยตัดสินใจอยู่ ซึ่งไม่มีประเด็นอื่นหรอกค่ะ ถ้ารู้ก็ต้องกลับมาอยู่แล้วค่ะ
หลังจากที่เกิดข่าวเรื่องนั้นเกิดขึ้นท่านนายกรู้สึกสบายใจหรือว่าลำบากใจอะไรยังไงไหมคะในฐานะที่เป็นนายก
ก็ดิฉันก็มีหน้าที่ที่จะ ทำหน้าที่ของดิฉันนะคะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนค่ะทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะเพราะว่าอยู่ที่เราเองในเจตนาเพราะสุดท้ายแล้วณสุดท้ายก็ต้องมีคนเข้าใจแล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างไรก็คงทราบค่ะนะคะ
นายกรัฐมนตรีได้ทวิตข้อความและเขียนข้อความลงใน Facebook ด้วยนะคะยืนยันถึงการทำงานเพื่อส่วนรวมปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญยึดในหลักนิติธรรมและความเสมอภาคและไม่เสนอพระราชกฤษฎีกาที่เอื้อประโยชน์ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงระบุถึงการผลักดันพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภาในเวลาที่เหมาะสมเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณพร้อมยืนยันว่าพันตำรวจโททักษิณจะยังไม่เดินทางกลับประเทศไทยในช่วงสิ้นปีนี้
แต่ผมเนี่ยหนักใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าไม่ขยับเรื่องนี้ต่อไปก็ไปอีสานก็หัวจะแตก ไปเหนือก็หัวแตก คนกรุงเทพก็มีส่วนหนึ่งที่อยากให้บ้านเมืองสงบ แต่เจ้าเก่าเวลาเดิมก็ธรรมดา ธรรมดา
นายกรัฐมนตรีได้ทวิตข้อความและเขียนข้อความลงใน Facebook ด้วยนะคะยืนยันถึงการทำงานเพื่อส่วนรวมปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญยึดในหลักนิติธรรมและความเสมอภาคและไม่เสนอพระราชกฤษฎีกาที่เอื้อประโยชน์ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงระบุถึงการผลักดันพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภาในเวลาที่เหมาะสมเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณพร้อมยืนยันว่าพันตำรวจโททักษิณจะยังไม่เดินทางกลับประเทศไทยในช่วงสิ้นปีนี้
แต่ผมเนี่ยหนักใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าไม่ขยับเรื่องนี้ต่อไปก็ไปอีสานก็หัวจะแตก ไปเหนือก็หัวแตก คนกรุงเทพก็มีส่วนหนึ่งที่อยากให้บ้านเมืองสงบ แต่เจ้าเก่าเวลาเดิมก็ธรรมดา ธรรมดา
ขณะที่คณะกรรมการกฤษฎีกาได้พิจารณาร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยสาระสำคัญของร่างพระราชกฤษฎีกาได้นะคะเนื่องจากเป็นความลับอีกทั้งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนายกรัฐมนตรีจะต้องลงนามก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไป ชัดเจนนะคะว่าถ้าเป็นไปตามคำยืนยันของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็จะยังไม่สามารถกลับประเทศไทยได้ในสิ้นปีนี้นะคะแต่ก็น่าสนใจและน่าตั้งคำถามต่อนะคะว่าจะมีทางเลือกไหนที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับประเทศไทยได้โดยที่ไม่ถูกเคลื่อนไหวต่อต้านเรื่องนี้คุณวราวิชิมณีคุยกับนักนิติศาสตร์นะคะเพื่อให้วิเคราะห์ทางเลือกที่อาจจะดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายค่ะ
พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษที่คนในรัฐบาลต่างยืนยันว่าไม่มีชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอาจจะไม่เป็นหลักประกันว่าอดีตนายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่างประเทศต่อไปเพราะทางเลือกอย่างกฎหมายนิรโทษกรรมยังเหลืออยู่ในสายตาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีที่ประกาศตั้งแต่ช่วงหาเสียงจนถึงวันนี้ว่าจะพาพันตำรวจโททักษิณกลับบ้านโดยไม่ทำผิดกฎหมาย สอดรับกับข้อเสนอออกกฎหมายนิรโทษกรรมทุกฝ่ายเพื่อความปรองดองของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นประธาน น่าสนใจว่าหากเกิดขึ้นจริงกระแสคัดค้านจะรุนแรงเท่ากับการตราพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษหรือไม่เมื่อผู้ได้รับประโยชน์นอกจากพันตำรวจโททักษิณอาจจะรวมถึงฝ่ายค้านกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มนปช.ด้วย แต่สำหรับนักกฎหมายอิสระคนนี้มองว่าหนึ่งในข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์ให้เริ่มต้นดำเนินคดีใหม่ทั้งหมดก็เป็นทางเลือกที่มองข้ามไม่ได้
ฝ่ายที่ยังไงก็จะเอาคุณทักษิณเข้าคุกให้ได้ก็จะมาถามว่าเอ้ยถ้าคุณลดล้างคำพิพากษาเดิมไปแล้วอะไรจะเป็นหลักประกันว่าอัยการจะฟ้องคดีใหม่ปปช.จะดำเนินการสอบสวนใหม่หรือว่าจะเอาตัวเขากลับไม่ได้ไม่ใช่ว่าล้างแล้วเขาก็ไปอยู่ต่างประเทศซะนานนะครับหรือกลับมาแล้วเลือกตั้งใหม่ได้เป็นนายกอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหากับอีกฝ่ายที่บอกว่าคุณทักษิณยังไงก็ไม่ผิดเราไปป้ายสีเขาเราก็ต้องสร้างกระบวนการตุลาการที่มีความ ชัดเจนและก็เป็นธรรมไม่ว่าจะโดยความช่วยเหลือของหลักวิชาจากนักนิติศาสตร์หรือจะด้วยวิธีการเปิดการพิจารณาที่เปิดเผยสื่อมวลชนรายงานไม่มีการแบบว่าเอ๊ะทำไมขอสืบพยาน20ปากศาลอนุญาตแค่10ปากอะไรอย่างนี้เป็นต้น
หากข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์ถูกปรับปรุงและเพิ่มรายละเอียดการดำเนินคดีพันตำรวจโททักษิณอย่างชัดเจนนายวีรพัฒน์เชื่อว่าจะเกิดสมดุลกับทุกฝ่ายที่ต่างก็อ้างหลักกฎหมาย ด้านหนึ่งคือฝ่ายที่เชื่อว่าพันตำรวจโททักษิณผิดจริงการเริ่มต้นดำเนินคดีใหม่ด้วยความโปร่งใสอาจจะไม่เป็นปัญหา เช่นเดียวกับฝ่ายที่มั่นใจว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ผิดก็คงรับได้เพราะไม่มีจุดเริ่มต้นจากการรัฐประหารไม่ว่าผลของคดีจะเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาข้อเสนอที่ร่างมาปรับปรุงเนี่ยเราก็สามารถเค้นพรรคเพื่อไทยแล้วว่าอ้าวไหนที่บอกว่าเราต้องการความเป็นธรรมภายใต้กฎหมายเราต้องการหลักนิติรัฐนิติธรรมที่คุณพร่ำกันมาก็นี่ไงเอากลับเข้าสู่กระบวนการใหม่นะครับล้างผล รัฐประหารเดิมถ้าคุณยังไม่เอาอีกเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วอเจนดาหรือว่านัยยะแอบแฝงคุณเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับรัฐประหารเลย ถูกต้องถามว่าอะไรคือสิ่งที่นักกฎหมายและก็นักคิดจะช่วยกันทำให้สังคมไทยสบายใจได้ว่าหากเข้าสู่ศาลใหม่จะไม่มีการล้มกระดานนะไม่มีการต่อสายระหว่างประธานศาลนู้นมาถึงศาลนี้ซึ่งในอดีตมีข่าวแต่เงียบหายไปไม่มีใครรับผิดชอบและพอมีการเปลี่ยนองค์คณะในศาลปกครองสูงสุดปปช.จะไปตรวจสอบศาลบอกละเมิดอำนาจศาลตรวจสอบไม่ได้ไอ้ของแบบนี้แหละคือประเด็นที่เราต้องมาช่วยคิดว่าเฮ้ย เราจะปรับเปลี่ยนการเมืองให้ดีขึ้นไม่แน่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการศาลกระบวนการที่ทำให้ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน
ทางเลือกให้เริ่มต้นกันใหม่ตามกระบวนการยุติธรรมปกติของนักกฎหมายอิสระหากการพระราชทานอภัยโทษและการนิรโทษกรรมอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งอีกครั้งไม่ว่าข่าวรั่วจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีลับเป็นความตั้งใจโยนหินถามทางอย่างที่ถูกตั้งข้อสังเกตหรือไม่ แต่สุดท้ายโจทย์ใหญ่ในสายตานักกฎหมายก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเพื่อไทยที่มีเสียงข้างมากในสภา อาจจะต้องแสดงจุดยืนก่อนว่าพร้อมจะให้พันตำรวจโททักษิณกลับมาพิสูจน์ตัวเองมากกว่าช่วยเหลือให้พ้นโทษทันทีจนกลายเป็นข้อครหา วราวิชิมณี ThaiPBS รายงาน
และสำหรับกลุ่มที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในวันนี้นะคะออกแถลงการด้วยก็คือหอการค้าไทยค่ะในฐานะผู้ริเริ่มภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยนะคะถ้าจะมีการแก้ไขร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเพื่อให้ผู้ที่ทำความผิดในคดีคอร์รัปชันหรือว่าคดียาเสพติดสามารถที่จะได้รับการอภัยโทษนะคะเพราะเห็นว่าเรื่องนี้จะเป็นชนวนที่ทำให้สังคมแตกแยกค่ะ ในแถลงของหอการค้าไทยตอนหนึ่งให้ความสำคัญกับการผ่านร่างมติแก้ไขพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษของคณะรัฐมนตรีโดยขอบคุณที่รัฐบาลทบทวนร่างดังกล่าวนายพงศักดิ์ อัศกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยให้เหตุผลว่าการผ่านร่างพระราชกฤษฎีกาอาจเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งและแตกความสามัคคีของคนในสังคมซึ่งจะนำมาสู่ความรุนแรงขึ้นอีกนอกจากนี้จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ หอการค้าไทยมีจุดยืนว่าการขอพระราชทานอภัยโทษใดๆในอนาคตไม่ควรจะให้ผู้กระทำความผิดในคดียาเสพติดและคอร์รัปชันอยู่ในข่ายของการได้รับการอภัยโทษภายใต้พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มและเป็นผู้นำในโครงการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากองค์กรต่างๆรวม 32 องค์กร เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาหอการค้าไทยได้ร่วมกันจัดงานเดินรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันโดยมีนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี และผู้นำฝ่ายค้านมาร่วมรณรงค์นะคะโดยการปราบปรามการทุจริตและคอร์รัปชันถือเป็นมาตรการเร่งด่วนลำดับที่ 6 ที่พรรคเพื่อไทยได้เคยแถลงการไว้และเป็นหนึ่งในนโยบายรัฐที่ประกาศไว้ต่อรัฐสภา คุณผู้ชมคะกรณีคำสั่งของศาลโลกที่ออกมาให้ทั้งไทยและกัมพูชาถอนทหารออกจากเขตปลอดทหารชั่วคราวบริเวณปราสาทพระวิหารเรื่องนี้มีความเห็นออกมาจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดหลังจากประชุมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพในวันนี้ค่ะ
ยืนยันไปอย่างนี้นะครับ เราก็บอกแล้วบาง ก็จะเห็นหลายๆคอลัมน์ที่พูดว่าผอสุดยืนยันว่าเราจะเสียดินแดน ฉะนั้นตรงนี้ก็คือกิจของเราไง part นี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราความมั่นคงเนี่ยเราบอกว่าตรงนี้ถ้าเราถอยออกมาเรารู้สึกว่าเราเสียและจริงๆทางพฤตินัยเนี่ยมันเสียอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเราตราบใดที่ทหารแต่งเครื่องแบบไปยืนไม่ได้เนี่ย ก็คือเราเสียเขตนั่นแหละแล้วเราไปไหนเราไม่ต้องขอใครเด็กเขตเรา แต่เราก็ยืนยันไปแล้วส่วน นโยบายข้างบนเนี่ยพอคิดกันแล้วในสภาในอะไรแล้วเราบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยเป็น มติแล้วให้ทำอย่างนี้ เราก็ดูว่าถ้ามันไม่ใช่เนี่ย เราก็เหมือนกับยื่นวีโต้ไปก่อนว่าถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่ถ้าดูแล้วทุกคนก็เห็นว่ารับได้ตรงนี้เหมาะ ก็ต้องรับถูกไหมเพราะว่านี่คือนโยบายที่เขาคุยกัน เลยลองให้ดูหน่อย
ในวันนี้เป็นการประชุมนัดแรกของพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับผู้บัญชาการเหล่าทัพหลังการรับตำแหน่งนะคะและถือเป็นการแสดงท่าทีที่ชัดเจนของกองทัพที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งผู้สังเกตการณ์เข้าไปในพื้นที่พิพาทไทยกัมพูชาและถอนทหารออกจากบริเวณปราสาทพระวิหารแต่ก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลแต่ไม่ใช่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโลกค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามหัวใจของสัตว์เลี้ยงนะคะที่ต้องพลัดพรากจากเจ้าของในช่วงประสบภัยน้ำท่วมค่ะสักครู่ค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวทุกพื้นที่ประสบภัย ร่วมรายงานและส่งข้อมูลภาพเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วม รวมถึงคลิปหนังสั้นหรือมิวสิกวิดีโอความยาวไม่เกิน 5 นาที เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัย ส่งมาที่ www.thaipbs.or.th หรือที่อีเมล flood54@thaipbs.or.th
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับที่นี่ Thai PBS ค่ะในช่วงวิกฤตน้ำท่วมมีสัตว์เลี้ยงกว่า 7,000 ตัวนะคะที่ผู้ประสบอุทกภัยไม่สามารถนำไปอยู่กับตนเองได้ค่ะต้องปล่อยให้ทางกรมปศุสัตว์เข้ามาดูแลทางกรมปศุสัตว์ก็นำไปให้ศูนย์พักพิงที่กระจายอยู่ 4 จุดนะคะเพื่อดูแลสัตว์เลี้ยงถึงแม้ว่าจะได้รับการดูแลเรื่องอาหารเรื่องความเป็นอยู่อย่างดีนะคะแต่แน่นอนธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงเมื่อต้องพลัดพรากจากเจ้าของก็มีอาการซึมเศร้าค่ะเรื่องนี้กรมปศุสัตว์ฝากบอกนะคะว่าในช่วงนี้ที่น้ำท่วมเริ่มจะลดแล้วก็อยากให้เจ้าของไปดูแลสัตว์เลี้ยงหรือว่าใครที่ยังไม่สามารถนำกลับไปได้ก็ขอให้หมั่นไปเยี่ยมสัตว์เลี้ยงบ่อยๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณประลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
พื้นที่เกือบ 20 ไร่ของด่านกักกันสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราถูกดัดแปลงให้เป็นโรงเรือนขนาด 17 โรงเพื่อรองรับสัตว์เลี้ยงของประชาชนที่ถูกอพยพมาจากพื้นที่ต่างๆที่ประสบอุทกภัยทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปัจจุบันที่นี่มีสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัขแมวกระต่ายพักพิงอยู่ทั้งหมด 2,021 ตัวโดยมีสัตวแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านและอาสาสมัครกว่า 50 คนต่อวันคอยสับเปลี่ยนหมุนเวียนดูแลสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ตลอด 24 ชั่วโมง สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีผู้มาฝากมากที่สุดถึง 1,996 ตัวสุนัขพันธุ์เล็กและพันธุ์ใหญ่จะถูกแยกไว้คนละโซนทุกตัวจะถูกนำมาไว้ในกรงกรงหนึ่งประมาณ 2-3 ตัวโดยแต่ละตัวจะมีป้ายชื่อห้อยคอพร้อมประวัติและข้อมูลเฉพาะระบุไว้หน้ากรงเจ้าของจึงไม่ต้องกังวลว่าสัตว์เลี้ยงจะพลัดหลงหรือสลับกับตัวอื่นๆ
ในจำนวนสัตว์เลี้ยงกว่า 2,000 ตัวที่อยู่ในศูนย์อพยพแห่งนี้นะคะ มีบางตัวที่มีลักษณะดุร้ายค่ะ อย่างเช่นเจ้าโมเมนต์นะคะ สุนัขพันธุ์บางแก้วตัวนี้ค่ะ โมเมนต์ ดูแล้วดุเอาการเลยทีเดียวนะคะทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องแยกเขาออกมาอยู่บ้านเดี่ยวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไปทะเลาะหรือว่าทำร้ายเพื่อนๆตัวอื่นๆได้ค่ะ
ไม่เพียงแต่สุนัขดุร้ายเท่านั้นที่เจ้าหน้าที่ต้องคอยสังเกตลักษณะตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่ภายในศูนย์พักพิงแต่ยังต้องสังเกตสัตว์เลี้ยงทุกประเภทที่อาจป่วยหรือมีอาการซึมเศร้าหลังต้องแยกจากเจ้าของและเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่เคยอยู่ ส่วนเจ้าของที่คิดถึงต้องการมาเยี่ยมสัตว์เลี้ยงของตัวเองมาได้ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของทุกวัน อย่างนางอุษาพรหมสง่าผู้ประสบภัยจากย่านรังสิตบอกว่าหลังจากสุนัขของเธอที่มาอยู่ที่นี่ตายไป1ตัวซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากการซึมเศร้าเธอจึงพยายามเดินทางมาเยี่ยมสุนัขและแมวที่เหลืออยู่อีก18ตัวเป็นประจำ
ก็เลยมาเยี่ยมบ่อยเพราะว่าสงสารเขาค่ะเพราะว่าหนึ่งตัวที่ตายไปเนี่ยก็คือคงคิดถึงเจ้าของ ค่ะ
มีตายไปแล้วด้วย
ตายไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นโรคอะไรเขาแข็งแรงดีตอนมาส่ง
ค่ะ อ๋อ
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเฉาแล้วก็คิดถึงเจ้าของเพราะว่าเขานอนตายไปเฉยๆ
อ๋อ นี่ทำให้
แล้วก็ตายในกรงด้วย ค่ะ
เราต้องแบบมาเยี่ยมตัวที่
เลยต้องมาเยี่ยมบ่อยหลังจากนี้เราเลยต้องมาเยี่ยมบ่อยหลังจากตายตัวหนึ่งแล้วเลยต้องมาบ่อย
ค่ะดูความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงเราสำหรับการดูแลของเจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ได้ค่ะในระดับหนึ่งค่ะใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ
ที่ดูว่าใช้ได้นี่คือดูจากอะไรคะพี่
ดูจากว่าหมาพี่ก็ดูแข็งแรงดี ค่ะ
ด่านกักกันสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งใน4จุดที่กรมปศุสัตว์จัดให้เป็นพื้นที่พักพิงของสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของประสบอุทกภัยโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยอีก3จุดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีกาญจนบุรีและนครปฐม รวมแล้วมีสัตว์อยู่ในความดูแลทั้งหมดกว่า 7,000 ตัวและยังสามารถรองรับได้เพิ่มเติมอีก
ทั้ง 4 จุดนี้เราสามารถเพิ่มได้อีก 2-3,000 ตัวนะครับ โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีแล้วก็ที่เพชรบุรี เรายังสามารถขยายที่จะรับได้อีก ตอนนี้เราก็รับบริจาคทั้งอาหารนะครับ แล้วก็ทั้งกรงก็เราพร้อมที่จะรับมาตลอดเวลาในขณะนี้เนื่องจากว่าสุนัขจะต้องอยู่กรงใครกรงมัน ถ้ามารวมกันก็จะกัด เพราะฉะนั้นถ้าหากมีใครที่มีกรงใช้แล้วนะครับ แล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้ก็มามอบให้เราเราก็จะได้รับมาใช้ประโยชน์ครับ
แม้จะมีกำหนดให้เจ้าของมารับสัตว์เลี้ยงของตัวเองกลับไปภายในวันที่ 15 ธันวาคมนี้แต่อธิบดีกรมปศุสัตว์ยืนยันว่าหากเจ้าของคนใดที่ยังถูกน้ำท่วมกรมก็จะดูแลต่อให้จนกว่าจะพร้อมนำกลับไปเลี้ยงขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าได้เตรียมแผนสำรองไว้กรณีที่อาจมีเจ้าของสัตว์เลี้ยงบางรายไม่มารับโดยขั้นแรกจะติดตามหาเจ้าของแต่หากไม่สามารถติดต่อได้ก็จะประกาศหาผู้ที่ยินดีนำไปอุปการะถ้าหาไม่ได้หนทางสุดท้ายก็จะนำสัตว์เลี้ยงที่เหลือไปไว้ในสถานที่เลี้ยงสุนัขจรจัดของกรมปศุสัตว์ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วและนครพนมต่อไป วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน ThaiPBS รายงาน
คุณผู้ชมคะเริ่มประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นในภาพรวมต่อเศรษฐกิจกันบ้างแล้วนะคะจากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นค่ะคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประเมินว่าปีนี้ผลผลิตมวลรวมในประเทศหรือ GDP ของไทยจะขยายตัวเพียง 1.5% จากก่อนหน้านี้ที่ประเมินกันไว้ว่าน่าจะโตได้ 3.5 ถึง 4% วันนี้มีรายงานจากธนาคารโลกออกมานะคะประเมินผลกระทบในไทยเช่นกันค่ะ โดยจากภัยธรรมชาติในไทยนะคะถึงแม้ตอนนี้จะยังประเมินภาพรวมไม่ได้ทั้งหมดธนาคารโลกระบุว่า GDP ของไทยคงจะลดลงเหลือ 2.4% ค่ะเพราะว่าปัญหาน้ำท่วมทำให้อุตสาหกรรมต้องลดกำลังการผลิตกันทั่วทั้งภูมิภาคเพราะว่าห่วงโซ่อุปทานทั้งระบบถูกกระทบขณะที่การฟื้นฟูประเทศในปี 2012 น่าจะช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นได้และยิ่งถ้าหนุนการผลิตให้กลับไปอยู่ในระดับก่อนเกิดวิกฤตก็จะยิ่งช่วยหนุนให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคขึ้นอยู่กับความต้องการในระดับโลกต่ออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยด้วย ธนาคารโลกระบุด้วยว่าห้วงเวลานี้เป็นจังหวะสำคัญที่จะคิดถึงการปฏิรูปหรือเพิ่มการเติบโตในระยะกลางและระยะยาวโดยเน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาและระบบประกันสังคมเพื่อเพิ่มผลผลิตของประเทศในระยะยาวและเพิ่มคุณค่าทางการผลิตและในระยะยาวการบริหารจัดการและการป้องกันภัยธรรมชาติจะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกค่ะ และสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะมีความต่อเนื่องโดยรัฐบาลจีนเตรียมที่จะเชิญรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของพม่าลาวและไทยร่วมประชุมกันที่กรุงปักกิ่งกลางสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องต่อเนื่องหลังจากที่ลูกเรือจีนถูกปล้นฆ่าและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องนี้ทางการจีนต้องการเสนอให้มีการลาดตระเวนเพื่อความมั่นคงในลุ่มแม่น้ำโขงทางรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของไทยเตรียมที่จะไปร่วมประชุมด้วยนะคะบอกว่าเตรียมที่จะให้ความร่วมมือด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยแต่เตรียมที่จะไม่ได้ช่วยเข้าร่วมในการลาดตระเวนในลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ
Ships manned by 13 sailors were hijacked on October
หลังเหตุปล้นเรือสินค้าจีนช่วงต้นเดือนตุลาคมทำให้ลูกเรือ
and their bodies were recovered 2 weeks later.
จีนเสียชีวิตในแม่น้ำโขง 13 คนรัฐบาลจีนได้ประสานทางการพม่าลาวและไทยในปลายเดือนเดียวกันนะคะเพื่อให้เกิดความร่วมมือด้านความมั่นคงและข้อมูลข่าวสารในพื้นที่พร้อมเตรียมการลาดตระเวนทางน้ำร่วมกันตลอดแม่น้ำโขงจากชายแดนจีนพม่ามาถึงท่าเรือเชียงแสนของไทยเพื่อสร้างความปลอดภัยในแม่น้ำโขง ทางการจีนได้เตรียมกำลังตำรวจไว้กว่า 1,000 นายพร้อมเรือลาดตระเวนอีก 5 ลำในการลาดตระเวนในแม่น้ำโขงคาดว่าจะเริ่มต้นได้ในช่วงต้นเดือนธันวาคม ระหว่างประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่อินโดนีเซียเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนายเหวินเจียเป่านายกรัฐมนตรีจีนได้แจ้งให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรของไทยทราบระหว่างการหารือนอกรอบว่าพร้อมที่จะขยายความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อการเดินเรือในแม่น้ำโขง เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของไทยระบุว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติได้หารือในเรื่องนี้และเห็นว่ารัฐบาลไม่ควรที่จะเข้าร่วมลาดตระเวนตามข้อเสนอของจีนเนื่องจากจะส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของไทยและเห็นว่าพื้นที่ที่เกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยในแม่น้ำโขงไม่ได้อยู่ในเขตน่านน้ำของไทยแต่อยู่ในเขตน่านน้ำของพม่าและลาว รวมถึงเหตุการณ์ปล้นฆ่าลูกเรือจีนก็ไม่ได้เกิดในเขตน่านน้ำของไทยแต่เกิดในพื้นที่ทางตอนเหนือของสามเหลี่ยมทองคำห่างจากเขตแดนไทยกว่า 30 กิโลเมตร มีรายงานข่าวยืนยันด้วยนะคะว่ารัฐบาลพม่าและลาวพร้อมที่จะให้ความร่วมมือต่อข้อเสนอของจีนโดยคาดว่าการลาดตระเวนทางเรือของจีนจะสิ้นสุดที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำซึ่งเป็นเขตแดนของพม่าลาวและไทย ทางด้านพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของไทยจะร่วมเดินทางไปประชุมที่กรุงปักกิ่งเพื่อแจ้งท่าทีของรัฐบาลไทยให้ทางการจีนรับทราบด้วย เรื่องความเคลื่อนไหวของการเมืองภายในประเทศพม่านะคะเรื่องนี้มีความเห็นออกมาจากอดีตสสและนายทหารยศร้อยเอกที่เคลื่อนไหวลี้ภัยทางการเมืองเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะติดตามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทางการเมืองในประเทศพม่าอย่างต่อเนื่องบอกว่ายินดีนะคะกับการเข้าร่วมเพื่อที่จะลงแข่งขันเลือกตั้งขององซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านและผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของพม่าแต่ก็มองว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะเกิดขึ้นนำไปสู่การปฏิรูปได้จริงหรือไม่ก็จะขึ้นอยู่กับความจริงใจของรัฐบาลพม่าค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
นายละอูอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพม่าที่ลี้ภัยการเมืองมาอาศัยพื้นที่ชายแดนไทยพม่าด้านจังหวัดตากหลังการประท้วงรัฐบาลทหารพม่าครั้งใหญ่ปี 2531 หรือค.ศ. 1988 ยังคงใช้เวลาว่างอ่านนิตยสารที่ตีพิมพ์ในประเทศพม่าเพื่อติดตามข่าวสารประเทศบ้านเกิดอย่างใกล้ชิด
ဒီမိုကရေစီကိုရောင်ပြလုပ်ထားတဲ့အတွက်ဗဟိုဌာနချုပ်ဖြစ်တဲ့ဗဟိုအစိုးရရဲ့လက်ထက်မှသာအခွင့်အာဏာတွေက
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพม่าที่ลี้ภัยการเมืองรายนี้บอกว่าข่าวการให้อิสรภาพทางการเมืองกับนางองซานซูจี ตลอดจนการเจรจายุติการสู้รบชั่วคราวกับชนกลุ่มน้อยติดอาวุธเป็นข่าวใหญ่ที่ชาวพม่าให้ความสนใจในขณะนี้แต่ในทัศนคติของตัวเองมองว่าเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อให้ต่างประเทศเห็นว่าขณะนี้พม่าเริ่มเป็นประชาธิปไตยแล้วเท่านั้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้ทางการเมืองและการสู้รบในพม่าจะยุติลงแต่อาจจะบานปลายมากกว่าเดิมเพราะฝ่ายที่ไปเจรจาไม่มีอำนาจอย่างแท้จริง
မလေးနဲ့ပြည်နယ်ကိုယ်စားပြုနဲ့လွှတ်တယ်ဆိုရင်မှသူတို့လက်ခံနိုင်တဲ့အကြောင်းမရှိဘူး။သူတို့တခြားအဖွဲ့ကိုသမ္မတကိုယ်စားလှယ်တွေ့မယ်ဆိုရင်ဒီကျန်တဲ့အဖွဲ့ကိုလည်း ceasefire လုပ်တယ်ဆိုရင်သမ္မတကိုယ်
ร้อยเอกเมียมิงอองอดีตนายทหารกองทัพบกพม่าซึ่งเคยต้องโทษคดีทางการเมืองปัจจุบันลี้ภัยมาอยู่ในประเทศไทยเห็นว่าการเจรจายุติการสู้รบระหว่างรัฐบาลพม่ากับชนกลุ่มน้อยเป็นการส่งสัญญาณที่ดีแต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความจริงใจของรัฐบาลเนื่องจากต่างฝ่ายต่างมีเงื่อนไขแตกต่างกันแต่จะให้ดีควรให้นางองซานซูจีผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้น ก่อนหน้านี้รัฐบาลพม่าได้เริ่มเจรจายุติการสู้รบกับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธที่เป็นปรปักษ์กับรัฐบาลพม่าเพื่อปูทางสู่การยุติการสู้รบแบบถาวรและความร่วมมือทางการเมืองแล้ว5กลุ่มใหญ่เช่นกลุ่มสหภาพชาติพันธุ์กะเหรี่ยง KNU กลุ่มคาเรนนีก้าวหน้าหรือ KNPP แนวร่วมชาติพันธุ์ชินหรือ CNF และกลุ่มปลดปล่อยชาติพันธุ์คะชินหรือ KIO และล่าสุดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายอ่องมินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรถไฟได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลพม่าเจรจากับพลโทยอดศึกผู้นำกองทัพรัฐฉานหรือ SSA ยุติการสู้รบชั่วคราวเพื่อปูทางไปสู่การเจรจาทางการเมืองระดับผู้นำชนกลุ่มน้อยและรัฐบาลพม่าที่กรุงเนปิดอร์ซึ่งผู้นำกองทัพรัฐฉานยอมรับว่าการเจรจายุติการสู้รบระหว่างไทยใหญ่และพม่าขณะนี้เกิดขึ้นแล้วแต่จะเป็นจริงแค่ไหนขึ้นอยู่กับความจริงใจของรัฐบาลพม่าเท่านั้น
ช่วงหน้ากลับมาติดตามการเมืองไทยบ้างนะคะตอบโจทย์ค่ะคุณพิญโยไตรสุริยธรรมายังคุยกับพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะผลพวงที่เกิดขึ้นกับร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษและความหมายต่อนัยยะทางการเมืองในสายตาของพลตรีจำลองค่ะช่วงหน้าค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะ